โอ้โห พี่ณัฐนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ณัฐไฟเตอร์โชว์
โอ้พี่ณัฐเชิญข้างหน้าเลยฮะเดี๋ยวกลัวพี่ณัฐจะเหนื่อยดื่มน้ำก่อนฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เอาขอเสียงให้พี่ณัฐอีกทีได้ไหมครับ
โอ้ โอ้ขอบคุณมาก
อยากจะได้สิเดี๋ยวพี่ณัฐซับเอง เดี๋ยวจะไม่
ขอใช้อีกนิดนึงนะครับ เหงื่อมันยังเหลืออยู่
โอ้โหสนุกไหมฮะ
สนุกไหมครับ
แต่
ม่วนก่อนม่วนก่อน อาจจะอีกอ่ะ
ฮะ
จะอี้นี่คือแปลว่าอะไรครับ
แบบนี้แบบนี้
อ๋อ แล้วจะอั้นนะฮะ
ก็แบบนั้นนะครับ
อ๋อแล้วจะอี้อั้นนะฮะ
ผมเริ่มงงแล้ว
โอเคแล้ววันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มา Bang School Tour เป็นการเปิดเลยนะนี่ถือว่าเป็นการเปิดเนตรใน
ครับ
Bang School Tour ของเราเลยทีเดียว
ใช่ครับ
เปิดเนตร
รู้สึกไงบ้างที่กลับมาบ้านเก่าพี่ณัฐ
โอ้อบอุ่นมากครับกลับมาคราวนี้สันทรายวิทยาคมน่ารักมากๆนะครับ
โอ้โหน่ารักจริง
เป็นครั้งแรกที่เคยมาเยี่ยมน้องๆโรงเรียนนี้ครับผม
จริงเหรอฮะคือผมเนี่ย
ประทับใจครับ
ตั้งใจเอาไว้เลยว่าอนาคตต่อไปเนี่ยผมจะมาหาเมียที่นี่แล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่นี่เลย
พี่ถึงขั้นจะขายบ้านที่กรุงเทพแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
น้องๆเขาแบบม.1 ถึงม.6 เอง
อายุเป็นเพียงตัวเลข
จำไว้นะ ว่าคนเนี้ย อันตราย
เดี๋ยวนะนี่ฉันก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาน้องๆไปเป็นภรรยาฉันสัก
จำไว้
อ๋อโอเค
หน่อย แต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ณัฐก็ร้องไป3เพลงมีเพลงแรกนาทีเงียบงัน
ครับผม นาทีเงียบงันครับแล้วก็หนึ่งคำที่รอแล้วก็ฉันยังอยู่ทุกคนครับ
ใช่ไหมฮะ
ยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับพี่ณัฐ
ยังแน่นอนครับ
เดี๋ยวมีมาเติมอีกตอนสุดท้าย
ยังไม่ได้ร้องเพลงหลักของเรา
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือพี่ณัฐเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าสนิทสนมกับแบงค์ชาแนลอยู่แล้วอย่างล่าสุดที่ไม่ได้รางวัลจากแบงค์อวอร์ด2012
ครับ
สาขา
Song of the Year
นั่นคือเพลง
คือเติงหาดังๆคือเติงหาดังๆแม่ก่อนครับ
กีตาร์ เดี๋ยวนะฮะพี่ครับมีซับด้วย
แปลว่าคิดถึงดังๆคิดถึงดังๆ
อ๋อคิดถึงดังพูดว่าอะไรนะฮะ
คิดถึงดังๆคือเติงหาดังๆ
คิดเติมหาดัง
ไหนพี่ลองร้องเพลงท่อนนี้เป็นภาษาเหนือให้ผมหน่อย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
อู้กับเมือง
คือเติงหาไอ้พงก่อน แม่นก่อนแม่นก่อน
ถ้าเกิดจะพูดว่าคิดถึงดังๆมากๆจังเลยอยากรู้
ประมาณนั้น โอ้ เอาน้องครับ
พี่แน่บอกไม่ไหวแล้ว
แปลให้พี่เขาหน่อย
อย่าเลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่ะก็วันนี้เดี๋ยวเราได้สนุกต่อกับพี่ณัฐ ศักดาทรแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนจากนั้นเนี่ยเราต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดกิจกรรมนี้ได้มีน้องโซ่ได้มีน้องอะตอมแล้วก็พี่ณัฐขึ้นมาร้องเพลงร่วมกับพวกเรานะฮะ
ใช่ครับผม ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ขอขอบคุณเครื่องสำอางยูทิปไวใสเมอร์สีชมพูยูทิปเครื่องสำอางจากกลีบดอกไม้
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณรองเท้าแอดด้าเท่จนเป้ไม่อยากถอดครับจากรองเท้าแอดด้าครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยแอนด้านะฮะ
ครับ
และท่านที่3นะฮะขอขอบคุณแพลนคลินิกนะแพลนคลินิกนะครับ ยังไงก็สวยโทร 027939999
ครับและสุดท้ายครับต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนร่วมที่น่ารักของเราอีกคนหนึ่งครับผมขอขอบคุณ 105.75 Smart Radio นะครับที่ดูแลเราที่เชียงใหม่ครับ
ขอเสียงปรบมือสมาร์ทเรดิโอด้วย
โอเคครับ
และท้ายสุดจริงๆขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆคุณครูและผู้อำนวยการทุกท่านในโรงเรียนสันทรายวิทยาคม ขอฝากไว้ด้วยนะน้องๆโตขึ้นไปเป็นเยาวชนที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะฮะห่างไกลยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ ถูกต้องครับผม
ใครอยากจะมาเป็นพิธีกรใน Bang Channel ของพวกเราไม่ต้องมานะครับ เพราะแย่งงานเรา
เอา
เราเล่นมาได้นะครับ
เราพูดถึง Bang Channel นะครับ Bang Channel นะครับช่องทางของเราเนี่ยสามารถติดต่อได้ง่ายมากเลยไม่ว่าจะเป็นทางระบบC
ครับ
band และ KU band หรือไม่ก็เป็นเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยครับผม
ใช่แล้วนะฮะอีกหนึ่งอย่างพี่ณัฐเข้าเล่นเว็บไซต์บ่อยมาก
ครับผม
Facebook อะครับ
Facebook
เล่นครับของผมเองก็มี
คุณมีเฟซนะ มีเหรอ ของพี่ณัฐมีด้วยเหรอ
facebook.com/nat.sakdathorn นะครับไปกดไลค์กันได้คุยกันได้ตัวจริงนะครับ
อ๋อ อ๋อ Facebook เอาแล้วยิ่งมี Twitter นะฮะ
มีครับก็แอดณัฐ ศักดาทรเลยครับ
แล้ว
โอ้ยขอบคุณมากที่ถามอยากจะพูดอยู่เลย
รหัสดาวน์โหลดมีไหมฮะ
อ๋อไม่มีครับ พอแล้วครับ
โอเคนอกจากเข้า
ครับ
Facebook ของพี่ณัฐแล้วพี่ณัฐยังไปคลิกไลค์ให้กับ Facebook ของเราด้วย www.facebook.com/bangchanneltv และ
อันนี้จริงคลิกไลค์แล้วครับ
www.bangchannel.com นั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ครับโอเคครับสำหรับตอนนี้เราสองคนถึงเวลาต้องลากันไปแล้วแหละ
นี่ ใช่แล้วนะฮะก็ยังไงขอบคุณน้องๆจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนเดี๋ยวผมฝากไว้ที่พี่ณัฐนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
กระดาษเช็ดหน้าของพี่ณัฐอยู่ไหนนะฮะ
อุ้ยหายไปไหนแล้วล่ะ
น้องๆรอรับอันนี้ส่งเลยนะครับ
หายไปแล้ว
นะฮะ
ฮะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
อะไรนะ
อยู่ไหนนะครับพี่ณัฐ
ทำไมน้องแอบติดตามมาตลอดเลยเหรอครับ
ใครอยากได้
คุณรู้ว่าอยู่ไหน
ใครอยากได้
เดี๋ยวก่อน
ถ้าอยากได้ต้องร้องเพลงต่อไปที่พี่ณัฐจะร้องดังๆสัญญาไหม
นะฮะ
ผมไม่ดังเลยสัญญาหรือเปล่า น่ารักมากนะฮะเอาล่ะตอนนี้หมดเวลาของภาคและเจมส์แล้วฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ
ดีครับ ครับ
Bang School Tour ยกเวทีให้กับ
พี่ณัฐศักดาท
พี่ณัฐศักดาทรสวัสดีครับ
ร สวัสดีครับ
เพลงสุดท้ายแล้ว เอาจริงป่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ พี่จะตั้งใจซับให้ดีที่สุดครับ คนไหนล่ะ
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเอง ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ
ใครร้องได้บ้าง
มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะ เธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืมจะมาแล้วนะครับพร้อมไหมครับพ่อหนุ่มดังๆพร้อมกันนะ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดีว่าไง คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมฟังยังทำให้นอนฝันดีเอ้า ว้าวคิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่าว่าไง พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า สุดยอดมากครับ อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะพบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืมแต่ใจมันก็คอยจะถามเธอ พร้อมนะ คิดถึงฉันไหมคนดี ดังอีกคิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่าอะ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน จะลากันไปแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ฮุกเดียว ช่วยกันร้องให้ดังที่สุดนะครับสันทรายวิทยาคม พร้อม สุดเสียงคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหม ฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ประโยคนี้ กันอีกรอบครับพูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงเธอ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ